สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วค่ะกับหนุ่ยกับเบียร์ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวอุ้ยพุ่นนะพี่น้องจ๋า
อืม
แซ่บๆจ้ะฝันหนาเลย
โอ้ถึงหน้าพอดี
มามื้อนี้สิมาปรุงก๋วยเตี๋ยวแบบปังปอนกันค่ะ พี่น้องเนาะป๊าป๊าเนาะ
แม่น
ปรุงระบอกปรุงระบอกโอ้ยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ด้วยนี่
อยากไปเลย
อยากเอา ง่ายๆอยากปรุงแบบปังปอนแม่นบ่
ซิมมากัน
เอ๊ะเอ๊ะบอกเลยซื้อ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนได้ยินข่าวว่าอันช่องนี่อยากปรุงแบบปังปอนแม่นบ่
อืม แซ่บอยู่เด้ เอามาลองเบิ่งกันนะ
จัดไปเลย
เป็นจั่งใด
จัดไปเลย
เอ๊ะเอ๊ะบอกเลยซื้อเด้
จัดไปเลย
ไป ได้หรือเปล่า
<laughs>
ไปเลย
โอ
นี่
เออ้ มันก็ได้ซ้ำนี่ละปอนมึงกินพริกกูเบิดแล้ว
พริกป่น
เออ
พริกกูมันเบิดบ้านแล้วมันได้ซ้ำนี่ละปอน
จัดไป จัดไปดิ จัดไปวู้ขวดบ่ได้
โอ้ตายตายตาย
เออ มันเหลือแค่นี้ละพริกนั่น
มันก็หลาย
โอ้มันเอาบ่ถึงดวงดีแต่ว่า
เออดวงดีตัวมึงกินพริกเบิดบ้านแล้วเนาะ
ดวงดีนะ นี่
มันสิบ่หลายโพด
ไป
มันสิบ่หลายโพดบ่เอา
จัดไปนี่กินแบบปังปอนต้องแบบนี้ไม่เผ็ดอย่าไปกินจัดไปอีก
โอ้ ตายแล้วตายแล้ว
ไปอีก เออ ไปนี่สุดยอดนะค้รับผมพี่น้องแซ่บรวดวันนี้
โอ ตายแล้ว
จัดไปเลย จัดไปเลย
ไปไปพี่น้องไปเอา
โอ้ย
ยางครับพี่น้อง
ไม่เผ็ดไม่กินนะแบบปังปอนนี่
บอกเลยซื้อๆแม่
โอ้พี่นะ
ไม่เผ็ดไม่กินนะ
พริกเมีย
กินเด้อเจ้า
สิกินหมองมันบ่เผ็ดนี่ดอก ปาดเนี่ยผักขี้ริ้ว
กินในเบื้องก้อนก็ได้ตัวเบื้องนี่
เอา
จับใส่โดดนี่
นี่มันตรงกลางมันตรงกลาง
กินในเบื้องก้อนก็ได้นี่นี่ก็ได้นี่ ให้พี่น้องแซ่บๆกินมันพริกโซ่ให้เบื้อง
บ่เห็นบ่เห็น โอ้ย
มันพริกเหลืองแซ่บ
เทิงบักพริก
กินพริกเด่น
เทิงบักพริกพี่น้องเอามาพี่น้องมามามาว่าสิกิน
มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆค่ะ
ว่าสิกินแซ่บๆเพิ่นสิเฮ็ดเผ็ดแท้ว่ะ
ไม่แต่ปรุงอย่างนี้แหละมันอร่อย
ตามสบายเด้อปะนี่
หาเฮ้ย
นี่แหละบ่คนปรุงนี่ละบาดนี้ มาพี่น้องมา
มา
โอ้ยเผ็ด เอาน้ำปลาใส่ได้บ่ ปลามันใส่อยู่
บ่ใช่
น้ำปลาใส่ก่อน
เอามันรสชาติมันได้อยู่
ได้เป็นบ่ได้ก็ได้เอาได้ก็ได้
เออ อู้ย น่าจะกินได้อ่ะ
มามาลุยเลย เอานี่ก่อน พี่น้อง มามาพี่น้องมากินน้ำกันครับผม
มาจ้าพี่น้องจ้าอุ้ย มีหอสบายนั่งจ้าพี่น้อง
อืม อืมแซ่บพริกน้ำ ครับ
อืม อืม ห่วยเพิ่นนี่
ครับ
ก็กิน ปานขนมแท้เด้อเนี่ย อืม ลูกชิ้นอร่อยมาก
อืม อืม ฉันอยาก อืมอืมต้องไทย
อืม
ครับหมูอ่ะ
ลืมครับหมูค่ะ
เครื่องเต็มๆเลยมันเนี่ย
อืม อืม
อืม อืม ผักกระดิ่ว
ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆ อืม อร่อย เผ็ดแต่แซ่บ
อืม อืม
ครับหมู
อืม
อืม พริก พริกจิ้มกะปิ หอม
แซ่บอยู่เนาะ นี่มีแต่พวกนี้ข้างในพี่น้อง
อร่อยมาก ปอนเห็ดเส้นนะ ลูกชิ้นเนื้อจัมโบ้จ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งมัน
ปาดปอนแม่
โอ้ยไม่กินอะไรอีกเลยวะ
บ่แนะนำเด้อครับเด้อผู้ใดบ่กินเผ็ด
มันปรุงแล้วมันก็นี้ แต่พริกอร่อยจริงๆ
ครับ
กรอบ สดๆ จากสวน มันเข้ากัน
กำลังเป็น
พริกกะปิแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวจากห่อน
ต้นเอ็นเนี่ย เครื่องหลายเนาะ
เนาะ ป๊าด ใครกินเผ็ดไม่ได้ไม่แนะนำให้กินแบบนี้เด้อ กินได้แต่อย่าบ่อยนะป้าเนาะ
ทิ้งหน่อยกินกับควรให้คำแนะนำเด้อพี่น้อง
เอาจริงๆถ้าไหวกินเลย เนาะ ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องกิน อร่อย ทำไมไม่เอา ร่มมาจอดไว้ตรงนี้ ทำไมถึง
มันล่มตอนเช้ามันล่มป้าเลยว่าตรงนั้น
ไม่แล้วทำไมไม่
แดดตอนบ่ายมันเพิ่งไปไง
ลงแล้วก็มีก็ไม่เจาะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> เบียร์บ่ไหวแล้ว อีจ้ะพี่น้อง ปาดอีปอนเฮ็ดเส้นคักแท้ ให้ นั่งให้กำลังใจป๊าป๊า
แห้งอาการท้อง แห้งอาการท้องแห้งเติมกัน
นั่งแห้งเพชรแห้งหอน
อืม อืม
สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อืม เข้าใจครับ
สุดยอด อยากกินอันนี้เด้อยากกินเนื้อตุ๋นนะไหม พะแนงเนื้อตุ๋นบ่ ไปหาซื้อเนื้อริ้วมาบ่แบบติดมันเนาะป๊าป้าเนาะ
อืม ครับ
เอามาทำพะแนงเนื้อกิน ให้แม่สอนวิธีทำ ผู้ใดอยาก ได้สูตรพะแนงเนื้อแบบเข้มข้น แบบเจ้มจ้น ของยายนวลคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เนาะป้าเนาะ
นั่น
เดี๋ยวจะทำลงให้ดู บอกเลยสูตรนี้ ใครกินก็จะบอกว่าอร่อย
สูตรทำขายข้าวแกงครับ
เอ็นเนื้อ บกล้าซดน้ำเลย
ผู้ไปกินได้คือบอลนี่ถือว่าสุดยอด
เนาะ กิน ไอ้ปอมมันชอบกินเผ็ดอยู่แล้วไง
อืม
มีแต่เนื้อ
แต่ข้างในมีแต่เนื้อครับ พิเศษ2ถุง ซื้อมาจากตลาดครับ
เนื้อตุ๋น
จิ้มกะปินี่เข้ากันครับพี่น้อง
เอ้า อีหยังวะ มีแต่เนื้อ ป๊าป๊ากินบ่เบิด
โอ้ ป๊ากินลูกชิ้นผู้เดียวเนาะ
เอ้า ยังไม่หมดอีก เอ้า เอาละ เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เอา คืออยากกินจ้ะ หนุ่ยเพิ่นอยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ เนื้อตุ๋นเด้อค่ะพี่น้องคะ ลูกชิ้นจัมโบ้แบบจุกๆ ไปเลย เต็มชามแบบใหญ่ๆ เลยเด้อค่ะพี่น้องคะ เอามาฝากพี่ฝากน้องความแซ่บนะคะ มื้อนี้ก็น้องชายก็เฮ็ดเส้นจักหน่อย พริกก็เบิดบ้านแล้วล่ะค่ะพี่น้อง สงสัยมื้อแลงนี้สิได้ไปซื้อพริกมาขั่วใหม่ เอาล่ะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อน ไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะพี่น้องคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ